อัตตาคือความมืด เพราะเวลายึดตัวตน ใจเราเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจจริง เราเห็นทุกอย่างผ่านแว่นของเรา และของของเรา เลือกที่จะเห็นที่จะถูกใจ และเลยสิ่งที่ไม่ถูกใจ พยายามปกป้องภาพลักษณ์ของตัวเอง จนไม่ได้เห็นตามความเป็นจริง เหมือนอยู่ในห้องมืดๆ มองอะไรก็ไม่ชัด แต่ถ้าเราเห็นตามจริงว่าไม่มีตัวตนถาวร ไม่มีอะไรเป็นของใคร สิ่งทั้งหลายแค่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ใจก็เปิดกว้าง ใจเปิดออกโล่งโปร่งสว่างขึ้น ความมืดของความยึดมั่นถือมั่น ก็ค่อยๆจางคลายหายไป คุณผู้ฟังครับอัตตาคืออวิชชา เพราะการเข้าไปยึดว่าเราคือเรา เป็นความไม่รู้ตามจริงของชีวิต จริงๆแล้วสิ่งที่เรียกว่าเรา มันก็เป็นแค่ขันธ์